หลักล้าน2 ล้าน
จากกรณีของแพรวพราวแสงทองนะคะ
ที่คุณเคยเล่าให้ฉันฟัง
ที่ก่อนหน้านั้นได้ออกมาโพสต์บอกว่า
อันนั้น
จุกที่ผ่านมายังไม่จุกเท่าครั้งนี้ ชัดเจนแล้วนะ แพรวเอ๋ยมึงหลุดพ้นแล้ว วันนี้มีไลฟ์นะคะ มันสุดๆ และต่อมาทางด้านของแพรวพราวก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ สรุปคร่าวๆได้ว่า ฉันกล้าพูดได้เต็มปากว่าไม่เคยมีอะไรเกินเลยกับมือมิกมือที่3ถ้าจะบอกว่าฉันชั่วที่ฉันมีความรู้สึกดีกับอาจารย์วุฒิฉันรู้สึกดีกับเขาจริง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณถูกละเลย ผัวทิ้งเมียเลี้ยงลูกอยู่2คน ในขณะที่คุณไปเที่ยวบาร์โฮสจนสว่าง คุณก็ทำอะไรในขณะที่คุณดื่มมึนเมา แล้วทิ้งฉันเลี้ยงลูกลำพัง คุณจะพูดเรื่องพุ่มไม้ เรื่องหลังน้ำพุ ไม่จบไม่สิ้น แล้วถ้าฉันพูดเรื่องหน้ารถ10ล้อล่ะ คุณไปทำอะไรหน้ารถ10ล้อกับผู้ชายบาร์โฮสที่จ้างมา คุณกล้าสาบานกับฉันไหมว่า คุณซื้อที่ดินจากฉัน ทุกคนคิดหน่อยว่า ฉันจำเป็นต้องขายที่ดินมรดกแม่ให้ผัวเพื่ออะไร คุณมาสาบานจุดธูปลงแผ่นดินผืนนั้นไหม ว่าคุณซื้อที่ดินนั้นจริง เรามานั่งตกลงกันดีกว่า ว่าจะเอายังไง เพราะลูกก็โตขึ้นทุกวัน ฉันรอคุณนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องรอดูว่าฝั่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ